สิ่งที่มือใหม่ไม่ทราบนะครับ เวลาจอดรถใต้คอนโดนะครับ เวลาจอดรถเนี่ยนะครับก็จะจอดสเปซสปาไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาบอกวิธีการจอดรถ เราจะเลี้ยวรถออกจากซอง โดยที่ไม่ไปเบียดเสา มันมีวิธีการอยู่ครับ ใครยังไม่ทราบมาดูกันครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เทคนิคในการจอดนะครับ เวลาเลี้ยวออกมา ท้ายรถก็จะมาคู่เสาแบบนี้นะครับเห็นไหมถ้าเราจอดชิดฝั่งนี้ ถ้าทางเลี้ยวไปทางซ้าย เรานั่งอยู่ในรถนะครับ เลี้ยวไปทางฝั่งซ้าย เราต้องจอดฝั่งตรงข้ามกับเสา เสาอยู่ฝั่งซ้าย เราต้องไปจอดมุมนู้นครับ เวลาโค้งมามันจะมีพื้นที่ในการโค้ง แต่ถ้าอย่างเงี้ยโค้งมายังไงก็ไม่พ้นครับ ท้ายรถก็จะไปครูดเสาได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่มือใหม่ต้องรู้นะ เวลาไปจอดรถใต้คอนโดครับ เวลาที่เราจะเลี้ยวออกจากซองนะครับ ถ้าเราจอดอยู่ทางฝั่งขวานะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะนะครับจำไว้เลยครับ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเสานะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้าย เราต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือด้านขวาของเสานะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้ เราจอดใกล้ฝั่งขวานะครับ เห็นไหมเวลาเลี้ยวไปมันจะติดเสานะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเลี้ยวออก เราต้องรู้ว่าเลนที่เราจะเลี้ยวมันอยู่ฝั่งไหน ถ้าเลี้ยวซ้ายเราต้องอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็คือเราต้องจอดฝั่งขวาของเสา ถ้าเราจะเลี้ยวขวา เราต้องอยู่ฝั่งซ้ายของเสานะครับผมต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราจะเลี้ยวอ่ะทีนี้ตอนนี้เราอยู่ฝั่งขวาของเสา เราจะเลี้ยวซ้ายนะ เราอยู่ฝั่งขวาของเสา อยู่ฝั่งตรงข้ามของเสานะครับ ดูว่ามันง่ายแค่ไหนครับ วิ่งตรงๆออกมาเลยครับ แล้วดูกระจกมองข้างถึงเสาครับ หมุนมาเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะชนเสาจะชนอะไรทั้งสิ้นครับเลี้ยวออกมาได้เลย โค้งออกมาได้เลยนะครับผมสบายๆมีช่องว่างระหว่างตัวรถกับเสาเยอะเลย รอรถตั้งตรงแล้วขับตรงไปแบบนี้ครับ เวลาถ้าเราเลี้ยวออกจากคอนโดทางแคบๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรานะครับจะเลี้ยวออกทางฝั่งซ้ายนะครับ แต่เราไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามของเสาเราชิดฝั่งซ้ายเลย เลี้ยวออกไปเห็นไหมครับ เสาตรงนี้มันจะกีดขวางการเลี้ยวของเรา ดังนั้นมือใหม่ไม่ทราบวิธีไม่ทราบข้อนี้ครับ พอเลี้ยวไปปุ๊บมันจะมีสิทธิ์คูดได้ครับ มือใหม่ก็จะขับมาตรงๆนะครับ แล้วมันต้องขยึกขยักนะครับ ดูครับ เลี้ยวมาเห็นไหมครับ ท้ายรถไม่พ้นแล้วครับ เห็นไหมครับมีช่องว่างนิดเดียว ด้านหน้าก็ไม่พ้นแล้วครับเห็นไหมครับถ้าเลือกที่จอดเวลาจอดต้องดูทิศทางลมทิศทางที่รถเดินด้วยนะครับแบบนี้ไม่พ้นครับถ้าเดินหน้าต่อไปด้านข้างครูดแน่นอนครับ พี่ตั้มขาแต่บางทีอ่ะเรากลับดึกนะ เราเลือกไม่ได้มันเหลือซองใกล้เสาอย่างเงี้ยแล้วเราจะขับออกยังไงล่ะพี่ตั้มหนูก็ ไม่ได้เลยไม่กล้าขับเลยต้องไหว้วานให้พี่ยามนี่ขับให้ตลอดเลยนะครับเกรงใจเขาแต่บางทีหนูก็อยากทำได้พี่ตั้มมีเทคนิคไหมนะครับเดี๋ยวเวลาเราที่เรานะครับเลี้ยวออกจากเสานะครับเลี้ยวออกจากซองใต้คอนโดนะครับโดยที่เราจอดข้างเสามันมีที่จอดที่ตรงนี้ที่เดียวแล้วเมื่อคืนกลับมามันก็ดึกก็ได้ที่นี้ที่เดียวแล้วเวลาออกจะออกยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีการออกกันครับ เวลาที่เราจะเลี้ยวออกนะครับเราจะไม่วิ่งตรงๆไปแล้วเลี้ยวเลย ไม่ได้ครับเออมันค่อนข้างจะซุ่มเสี่ยงถ้าทำได้มันก็ต้องโยกหน้าถอยหลังโยกหน้าถอยหลังหลายรอบแต่ถ้าจะเอาทีเดียวอยู่หมัดเลยออกได้เลยอย่างเงี้ยมันมีวิธีอยู่ครับนั่นก็คือว่า เราจะใช้นะครับ หน้ารถนะอันนี้สมมติว่าเป็นหน้ารถนะครับอันนี้จอดอยู่ตรงนี้เป็นเสานะอ่านี้รถจอดอยู่ดังนั้นวิธีการออกเราจะตีวงออกแบบนี้ครับตีแบบนี้ แล้วค่อยเลี้ยว เออแบบนี้นะทำแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้เราพ้นท้ายรถตอนนี้พ้นจากเสาได้วิธีการก็คือเราจะหมุนพวงมาลัยนะครับ ครึ่งรอบ แบบนี้หรือเลยมาสักหน่อยหนึ่งก็ได้ประมาณนี้จึงเฉียงประมาณนี้นะอ่าจึงเฉียงประมาณนี้นะครับจึงเฉียงประมาณนี้ ล้อมันก็จะแบะออกไปทางฝั่งขวาใช่ไหม เราก็เดินหน้าออกไป พอเดินหน้าออกไปปุ๊บแล้วก็คืนล้อตรง ดูกระจกมองข้าง ถึงเสา ตรงที่เป็นด้านนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะมืดๆตรงไม่ใช่นะตรงที่สว่างเนี่ยพอกระจกมองข้างนะครับถึงบริเวณนี้ ก็เริ่มหมุนพวงมาลัยได้เลย เราจะเลี้ยวซ้ายหมุนซ้ายโค้งออกไปครับโค้งออกไปมือใหม่อาจจะกะลำบากหน่อยลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูครับ เวลาไปจอดรถใต้คอนโดนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเราขับออกไปเนี่ยรถมันเลี้ยวไปทางไหนนะครับทางคอนโดเขาจะมีบอกแล้วว่า เวลาออกจากซองตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วมันจะง่ายเลยครับอ่ะอย่างตัวอย่างนี้ครับผมอย่างกรณีนี้นะครับ รถนะครับของคอนโดนี้บังคับให้เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับเลี้ยวซ้ายออกไป ดังนั้นสิ่งที่มือใหม่จะต้องจำนะครับ สิ่งที่มือใหม่จะต้องจำนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราจะเลี้ยวครับ เวลาที่ <laughs> ไม่ใช่สิเวลาที่เราจะเลี้ยว เวลาที่เราจะจอดครับ เราต้องจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ เสาอยู่นะครับผมสมมุตินะครับ สมมุติถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับผมเราต้องอยู่ฝั่งขวาของเสา ถ้าเราจะเลี้ยวขวาทางบังคับให้เราเลี้ยวขวา เราต้องอยู่ฝั่งซ้ายของเสานะครับผมถ้าเราไปอยู่ที่เสาเวลาเลี้ยวออกไป ด้านท้ายรถเราเนี่ยมันก็จะไปครูดเสานั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายต่อครับ อ่ะมาครับเมื่อกรณีที่เรานะครับหาที่จอดไม่ได้นะครับ เราต้องมาจอดข้างเสานะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามปกติเราต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเสาก็คือฝั่งขวา แต่ตอนนี้นะครับมันมีมันไม่มีที่จอดเมื่อคืนกลับบ้านดึก มันต้องจอดตรงนี้นะครับอ่ะวิธีการก็คือนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะครับผมแล้วยังไงครับ คว่ำขวาครับอ่ะคว่ำขวามาก่อนนะ แบบนี้ครับอ่ะคว่ำขวาแล้วดึงออกขวานิดๆอย่างเงี้ยมันนี้ครับ เดินหน้ามาครับ แล้วรถมันจะเฉียงไปด้านขวานะครับ ถ้ามีรถจอดอยู่ด้านข้างนะครับ พยายามดูว่าเราเข้าไปใกล้เขาไหมนะครับ พอเริ่มเฉียงมาแล้วประมาณนี้นะครับ เริ่มเฉียงแล้วนะครับ สังเกตจากหน้าจอเห็นไหมครับ ตัวนี้รถเริ่มเฉียงแล้วใช่ไหมอ่า พอเริ่มเฉียงแล้วนะครับปุ๊บคือรถตรงครับ คือรถตรง ไหลมาตรงๆเลยครับอ่าไหลมาตรงๆ สังเกตกระจกมองข้างครับ ถึงตรงส่วนนี้นะครับอ่า คือรถตรงเลยนะ ถึงส่วนนี้แล้วหมุนได้เลยครับอ่าถึงถึงแล้วหมุนได้เลยครับ หมุนเลย หมุนเลย โค้งมาครับ โค้งมาปุ๊บ หมุนมาให้หมดเลยนะ หมุนมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะต้องดู เราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ดูว่ามีช่องว่างไหม ถ้ามีช่องว่างไหลมาเลยครับ ไหลมา ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ เริ่มบีบแล้ว แต่ท้ายรถของเราพ้นเสามาแล้วครับ แล้วเราก็มาดูด้านหน้าว่าพ้นไหมอ่า พ้นไหมครับ พ้นหรือเปล่า พี่ตั้มอย่างนี้ไม่แน่ใจหนูเป็นมือใหม่นะครับ อ่ะนะครับผม ถ้าเป็นมือใหม่วิธีการทำแบบนี้ครับ อ่ะ ด้านหลังพ้นแล้วนะ อ่ะ ด้านหลังพ้นแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นมือใหม่ทำยังไงนะครับ ลงไปดูเลย เสียสละนะครับ เสียสละครั้งเดียวแล้วลงไปดูครับ มันจะได้จำได้ครับไปลงไปดูกันครับ อ่าถ้าแบบนี้มันก็ยังห่างอยู่นะ ถ้าเลี้ยวไปยังไงก็พ้นนะเนี่ยอ่าจำไว้นะ จำไว้นะแบบนี้มีช่องว่างประมาณนี้นะครับ เราจะเข้าไปนั่งในรถแล้วก็ดูให้จำไว้ว่าแบบนี้เลี้ยวแล้วมันพ้นไปดูในรถกันครับเฮ้ยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น อ่า พ้นไหม แบบนี้ท้ายรถเนี่ยมันจะเลยเสามาแล้ว ยังไงก็พ้นนะ เห็นไหมเนี่ยท้ายรถเนี่ยยังไงก็พ้นนะครับ เลี้ยวออกมาเนี่ยท้ายรถเนี่ยมันจะพ้นเสาไปแล้วยังมีช่องว่างอยู่เลยยังไงก็พ้นครับ ตรงส่วนนี้เหลือเฟือเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปดูซิว่าจะพ้นไหม จำไว้นะครับมันมีระยะห่างอยู่ไหลมาเลยครับอ๋อแล้วก็มองสลับกับด้านข้างด้วยนะ ว่าพ้นไหมโอ้พ้นสบายๆเลยครับ อ่ะอันนี้พ้นแล้วนะ ทีนี้มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าพ้นไหมพ้นครับเพราะเราจำได้ว่ามีช่องว่างอยู่ นะครับผมอ่ะออกไปดูซิ อ่า พ้น พ้นแล้วครับ มาดูด้านท้ายสิอ่าด้านท้ายก็เริ่มห่างแล้ว โอเคงั้นก็เลี้ยวไปเลยครับพอรถใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนครับ ฟืบ แบบนี้ครับง่ายๆเลยง่ายไหมครับลองไปทำดูครับ และนี่ก็คือวิธีการนะครับจอดรถนะครับหาที่จอดในคอนโดนะครับมือใหม่ยังไม่รู้นะครับก็จอดตามมีตามเกิดแต่ถ้าเราเลือกได้นะครับพยายามจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เราจะเลี้ยวตรงข้ามเสาที่เราจะเลี้ยวนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราต้องอยู่ทางฝั่งขวาของเสานะครับถ้าเราจะเลี้ยวขวาเราต้องอยู่ฝั่งซ้ายของเสาที่เราจะเลี้ยวขวานะครับผม ดังนั้นอันดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่า เราจะเลี้ยวไปทางไหนถ้าเรารู้แล้วพยายามจอดฝั่งตรงข้ามของเสานะครับผมเลี้ยวซ้ายเสาอยู่ฝั่งซ้ายจอดฝั่งขวาของเสาเวลาเลี้ยวออกไปมันก็จะง่ายครับผมวิธีการนี้ผมใช้สอนนักเรียนในการจอดรถใต้คอนโดนะครับสิ่งนี้มือใหม่ส่วนใหญ่ไม่รู้จอดตามมีตามเกิดนะครับเวลาจอดเนี่ยเราก็ต้องเลือกที่จอดด้วยเวลาออกมันจะได้ออกง่ายๆยังไงล่ะครับแต่โอ้พี่ตั้มขาบางทีกลับดึกค่ะจอดเนี่ยมันเลือกที่จอดไม่ได้ค่ะมันต้องจอดข้างเสาว่าคนเก่งเขาก็เลือกไปก่อนแล้วเรามาดึกเราจะทำยังไงมันจอดข้างเสามันก็มีวิธีแก้ครับลองทำดูครับทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินเพียงแต่ว่าเวลาทำครั้งแรกเนี่ยพยายามทำช้าๆมองให้ดีๆครับจุดที่จะต้องมองคือกระจกมองข้างฝั่งที่เราเลี้ยวนะครับสมมติว่าเราเลี้ยวซ้ายก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าท้ายรถของเรามีช่องว่างพ้นไหมอ่ามันใกล้จะพ้นแล้วล่ะมีช่องว่างอยู่ประมาณนึงดูว่าท้ายใกล้พ้นเสาไหมถ้าท้ายใกล้พ้นเสายังไงก็พ้นครับถ้ายังมีช่องว่างอยู่นะนะครับผมเวลาเลี้ยวออกไปปุ๊บด้านหน้าพี่ตั้มขาหนูไม่แน่ใจเลยครับว่าด้านหน้ามันจะพ้นหรือไม่พ้นมันเป็นเสาเป็นปูนหนูก็กลัวรถใหม่ป้ายแดงมันเป็นรอยไม่เป็นไรครับเลี้ยวออกไปฟืบ เอ๊ะไม่มั่นใจใส่เกียร์พีลงไปดูเลยครับ เดินลงไปดูเลยชะโงกดูอ่ะออกไปดูซิว่าช่องว่างระหว่างหน้ารถกับขอบกำแพงเนี่ยมันมีระยะห่างมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราดูแล้วว่าโอ้มันยังเลี้ยวได้อยู่นะ มันยังเลี้ยวได้อยู่ยังเลี้ยวไปดู ก็เลี้ยวไปเลยอ่าแต่ถ้ามือใหม่หนูไม่หนูไม่รู้เลยครับพี่ตั้มลงไปดูก็ไม่รู้ระยะห่างแค่ไหนก็ไม่รู้ ลงไปปุ๊บเลี้ยวเดินหน้าไปไม่มั่นใจใส่เกียร์พีลองไปดูอีกอ๋อเลี้ยวมาแล้ว มันเริ่มมีช่องว่าง มีระยะห่างอยู่ ไม่น่าครูดนะเลี้ยวตามทางมาแล้วเนี่ยนะครับ ลงไปแล้วลงไปดูแล้วมีช่องว่างแล้ว กลับขึ้นมารถปุ๊บจำไว้เลยด้านหน้ารถสันกระโปรงอยู่แนวไหน ระยะห่างอยู่แนวไหน พยายามจำให้ได้ แล้วทำรอบหน้ามันก็จะจำได้อ๋อระยะแบบนี้เมื่อกี้จำได้แล้ว เอ๊ะแต่ลงไปดูอีกรอบหนึ่งก่อนดีกว่า ก็ลงไปดูอ๋อโอเคจำได้เลยแบบนี้ มันมีระยะห่าง ฉันจำได้แล้ว รอบหน้ามาทำใหม่ปุ๊บโอ้ยฉันจำได้อย่างนี้มีระยะห่างแค่นี้พ้นยังไงก็พ้นไปดูฝั่งซ้าย ท้ายก็พ้นเลี้ยวทีเดียวรอบไปเลยปุ๊บครั้งเดียวรอบเดียวผ่านทำให้คนทั้งในคอนโดอึ้งไปเลยพี่ยามอึ้งไปเลย แฟนอึ้งไปเลยเลี้ยวได้ยังไงว่าทีเดียวผ่านแม่ก็นี่แหละครับ ลูกศิษย์พี่ตั้มอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้แหละครับผมโอ้ยพูดไปพูดมาก็ยอตัวเองซะงั้นแม่นะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับในการจอดรถใต้คอนโดและเลี้ยวออก โดยที่อุปสรรคคือเสานั่นเองครับ สิ่งนี้ที่มือใหม่ไม่ค่อยทราบกันนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครดูแล้วเอ๊ะช่องนี้มีประโยชน์นั่นเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม